วันลอยกระทงแล้วเนี่ยโค้งที่เราเลี้ยวกันอยู่ตอนนี้จะเข้าสู่อะไรคะคุณ
ฮะ จะเข้าสู่อะไรคะคุณ
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลโถเอ้ย
นี่แหละในใจก็คิดถึงเงินเดือนออกเลยวันนี้อย่างเดียว
<laughs> เลยไปแล้วสิ
เออเออเออ
วันที่1พฤศจิกายนนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เดี๋ยวจะต้องติดตามการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทางหน้าจอไทยรัฐทีวีกันนี่แหละแล้วถ้าพูดถึงคนบันเทิงที่เป็นสายเสี่ยงดวงชัดเจนต้องมีชื่อของพี่ฮาย
ค่ะ
อาภาพรค่ะพี่ฮายไม่บอกเลิกแล้วนะตอนนี้ไม่เลิกแล้วค่ะ
ยังไงอ่ะ <chuckles> ไม่เลิกแล้วค่ะ
ไม่เลิกนะคะ
เออ
บอกเลยว่ากระดิกตัวทำอะไรแฟนคลับก็ต้องส่องตามตลอดเลยหวังจะขอเกาะดวงพี่ฮายรับทรัพย์ไปด้วยว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ไหมวันก่อนเรานำเสนอไปก็คือพี่ฮายเนี่ยช่วยเต่าตัวใหญ่
จริง อืม
ไม่ให้ถูกรถทับระหว่างไปทำบุญทอดกฐินที่นครสวรรค์เต่าตัวเนี้ยแล้วพี่ฮายเนี่ยโพสต์บอกว่าเจอเต่าเนี่ยเผื่อจะได้โชคลาภ
จ้ะ
ปรากฏว่ามีแฟนคลับเอาไปตีความเอาตีไปตีมาไม่รู้ตียังไงเหมือนกันดิฉันก็ไม่รู้เอาไปเสี่ยงโชคที่ประเทศเพื่อนบ้านผลปรากฏว่าโอ้โห
นี่ ค่ะ เออ
ถูกรางวัลเป็นล้านคุณผู้ชม
ฮะ โอ้
ตียังไง ไม่รู้สิเดี๋ยวต้องถามแล้วเหมือนกันนะ
ฉันอ่านข่าวนี้ประมาณ3รอบยังตีไม่ออกเลย
ใช่ค่ะที่ฉันจะตีคุณแล้วตอนนี้แฟนคลับรายนี้เขาบอกว่าคือหลังจากที่เขาถูกรางวัลไปเนี่ยเขาโอนเงินมาให้พี่ฮายเพื่อฝากให้พี่ฮายนำเงินไปทำบุญกฐินที่วัดต่อด้วยโอสาธุจ้า
โอ้ตายละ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  เออ จ้า
สี่ขาแล้วหนึ่งตัว
อ๋อเหรอ
คุณแม่ก็เลยตีมั่วๆกับเขาไป
อาเป็นความเชื่อไป
เป็นความเชื่อไป
ค่ะอืม
นางโอนเงินมา 20,000โอนมาให้จริงๆเพื่อจะทำกฐินวัดต่อไป
อ๋อเหรออันนี้โอนมาให้จริงๆอ้าว
น่ารักเนาะ
เออบุญต่อบุญอนุโอ้สาธุคนใจบุญน่ะเนาะ
อนุโมทนาสาธุนะจ๊ะ ถ้าไม่ถูกอย่าด่ากันนะแต่ไปออกบูธ2
โอ้
ครั้งเลขก็ออกเลขบูธตลอดเลยนะ
อ๋อเหรอ
ที่ผ่านมา
เหรอคะ
แต่งวดนี้ก็อยู่บูธ
20
20บูธ20ซอย 7 ก็ไม่รู้นะออกเปล่า
ซอย 7
อืม
แต่อย่างนี้ค่ะคุณที่เห็นเวลาพี่ฮายถูกเยอะๆได้เงินเป็นแสนๆอ่ะ
อ่า
พี่ฮายบอกนะว่าก่อนจะได้เจ็บมาเยอะ
จริง
ผ่านมาเยอะเพราะฉะนั้นแฟนๆค่ะคำแนะนำของพี่ฮายเนี่ยบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
คุณดูแล้วฟังแล้วคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะคือส่วนตัวพี่ฮายเวลาพี่ฮายซื้อเนี่ยสังเกตไหมว่าแกจะซื้อทีเยอะๆ
ค่ะ จริง
เพราะอะไรเพราะว่าแกอยากจะช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าไงคะคือก่อนหน้านี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ค่อยดีไงก็เลยต้องมีการช่วยเหลือผู้ประกอบการกันนิดนึงและที่สำคัญเงินที่พี่ฮายได้จากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคและถูกรางวัลเนี่ยก็มักจะเอาไปต่อบุญไปทำบุญด้วยนั่นเองจ้า
อืม อ๋อ ค่ะ
การซื้อตรงนี้เราอย่างงมงายเอาเท่าที่แรงเรามีที่พี่ไฮเนี่ยพี่ไฮคิดว่าเราได้ช่วยคนเราก็อาจจะถูกบ้าง
อืม อืม
อ่ะไม่ขาดทุนก็ถือว่าโอเค
เออ
แต่บังเอิญมันที่ถูกเยอะเนี่ยเพราะว่าเราซื้อเยอะ
ค่ะอืมอย่าไปเลียนแบบ
ถูกไหมหนู อย่าเลียนแบบอย่าเลียนแบบเอาเท่าที่เรามีแรงก็พอ
อืม ค่ะช่วงนี้หลายคนจะถามว่าแม่ฮายมันปังมากถูกลอตเตอรี่เยอะมาก
ไม่รู้มันเกิดจากอะไรหรือว่ามันช่วงกฐินหรือว่าเงินมือขึ้นหรือเราทำบุญเขาอยากให้เราเอาเงินไปทำบุญ
เออ ค่ะ
พอคุณแม่ได้มาคุณแม่ก็ไปทำบุญทำบุญทำบุญตลอดเลย
อืม
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมดวงใครดวงมันแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้าสู่หาเรา
อืม ค่ะ แต่เคืองสุดแจ็คกะลีนชอบแอบไปถามเลขมุบมิบมุบมิบกับแม่
คือ แล้วถูกใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไม่บอกด้วย
โกรธ
โกรธ
<laughs>